การได้บวชเป็นพระภิกษุในสมัยพุทธกาลโดยการที่พระพุทธเจ้าประทานให้ด้วยพระองค์เอง ด้วยการตรัสคำว่าเอหิภิกขุ ซึ่งเรื่องเอหิภิกขุอุปสัมปทานี้มีท่านผู้รู้บางท่านกล่าวว่าเป็นการอนุญาตให้มาเป็นภิกษุโดยการตรัสด้วยพระวาจามีทั้งแบบบวชให้ปุถุชนคนธรรมดาและบวชให้แก่บุคคลผู้บรรลุธรรมวิเศษซึ่งถ้าหากสรุปเนื้อความตามนี้คำว่าเอหิภิกขุก็คงเป็นเพียงแค่การอนุญาต โดยการตรัสด้วยพระวาจาเท่านั้น ในหนังสือพุทธศาสนสุวัณณภูมิปกรณ์ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่าในอรรถกถาวินัยชื่อสมันตปาสาธิกา ปฐมภาคกล่าวว่าเอหิภิกขุได้แก่ภิกขุผู้ถือความเป็นเอหิภิกขุคืออุปสมบทเป็นเอหิภิกขุด้วยพระดำรัสเพียงตรัสอย่างนี้ว่าเอหิภิกขุเธอจงเป็นภิกขุมาเถิดเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยเพื่อความเป็นเอหิภิกขุแล้วทรงนำพระหัตถ์เบื้องขวาอันมีวรรณะเพียงดังสีทองออกจากระหว่างบังสกุลจีวรอันแดงแล้วทรงเปล่งเสียงก้องเพียงดังพรหมตรัสว่า เธอจงเป็นภิกขุมาเถิด ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ดังนี้แล้วพร้อมกับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง เพศคฤหัสถ์ก็ย่อมหายไปบรรพชาและอุปสมบทย่อมสำเร็จขึ้น เธอเป็นผู้ปรงผมคลองกาสาวะ คือนุ่งผ้าอันตรวาสกะสบงผืนหนึ่ง ห่มอุตราสังฆจีวรผืนหนึ่งพาดผ้าสังกติไว้บนจงอยบ่าผืนหนึ่งมีบาตรดินสีเหมือนดอกอุบลเขียวคล้องไว้ที่บ่าข้างซ้ายพร้อมทั้งบริขารทั้ง8อย่าง หลวงปู่ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าทั้งหมดนี้สำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์แต่หนหลัง อันได้สร้างและกระทำไว้ในกาลก่อนตามที่ได้กล่าวเป็นศัพท์ว่าอิทธิมยปัตตะจีวรทโร คือเป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งบาทจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ อันสวมสอดในสรีระกายครบอันท่านกล่าวไว้แล้วอย่างนี้บริขารเหล่านี้คือไตรจีวร3บาท1มีดโกน1เข็ม1ผ้ารัดประคตเอว1เป็น8ทั้งผ้ากรองน้ำย่อมควรแก่โยคะภิกขุภิกขุผู้ประกอบความเพียรดังนี้แล้วเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอริยบทเหมือนพระเถระผู้มีพรรษา101มีพระพุทธเจ้าเป็นพระอาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ยืนถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทีเดียว หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ฟังคำอธิบายจากหลวงปู่แล้วเราจะเห็นได้ถึงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ของพระดำรัสของพระพุทธองค์ที่ตรัสว่าเอหิภิกขุ พระดำรัสของพระพุทธองค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แค่คำอนุญาตให้ออกบวช อย่างที่นักรู้หลายคนเข้าใจพระพุทธเจ้าไม่บวชให้ปุถุชนคนทั่วไปภิกขุผู้ที่จะมีโอกาสถือความเป็นเอหิภิกขุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจะต้องทรงเห็นถึงบุคคลนั้นถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยเพื่อความเป็นเอหิภิกขุแล้วเท่านั้น ดังนั้นปุถุชนคนที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลสจึงไม่มีโอกาสใดๆเลยที่จะเป็นผู้ถือความเป็นเอหิภิกขุเพราะฉะนั้นสำหรับคำกล่าวที่ว่าปุถุชนคนธรรมดาก็สามารถบวชเป็นเอหิภิกขุได้นั้นถือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ก่อนที่จะได้กล่าวถึงเรื่องราวที่จารึกไว้ในกระเบื้องจาน ก็ขออนุญาตนำเรื่องราวการกล่าวคำขอบวชต่อพระพุทธเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ธาตุวิภังคสูตร ท่านพระอานนท์เล่าว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเมื่อเสด็จจาริกในเมืองมคธชนบททรงแวะยังพระนครราชคฤห์เสด็จเข้าไปหานายช่างหม้อชื่อภัคควะ แล้วตรัสดังนี้ว่าดูก่อนนายภัคควะถ้าไม่เป็นความหนักใจแก่ท่านเราจะขอพักอยู่ในโรงเรือนนี้สักคืนหนึ่งเถิด นายภัคควะทูลว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าไม่มีความหนักใจเลย แต่ในโรงเรือนนี้มีบรรพชิตเข้าไปอยู่ก่อนแล้วถ้าบรรพชิตนั้นอนุญาตก็นิมนต์ท่านพักตามสบายเถิด ก็ในสมัยนั้นแลกุลบุตรชื่อปุกกุสาติออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตอุทิศพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยศรัทธาปุกกุสาตินั้นเข้าไปพักอยู่ในโรงเรือนของนายช่างหม้อนั้นอยู่ก่อนแล้วเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังที่พักแล้วตรัสกับท่านปุกกุสาติว่าดูก่อนภิกษุถ้าไม่เป็นความหนักใจแก่ท่านเราจะขอพักอยู่ในโรงสักคืนหนึ่งเถิด และแล้วปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้น ดูก่อนท่านผู้มีอายุโรงช่างหม้อกว้างขวางนิมนต์ท่านผู้มีอายุพักตามสบายเถิด คำที่ท่านปุกกุสาติเรียกพระพุทธเจ้าว่าท่านผู้มีอายุท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจความหมาย ก็เลยมองไม่เห็นโทษภัยของคำคำนี้ในสมัยพุทธกาลนั้นคำว่าท่านผู้มีอายุเป็นคำสำหรับพระผู้ใหญ่ใช้เรียกพระผู้น้อยเมื่อท่านปุกกุสาติใช้คำเรียกพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าท่านผู้มีอายุซึ่งหมายถึงคำเรียกพระผู้น้อยผู้มีพรรษาอ่อนกว่าถือได้ว่าเป็นกรรมหนักของท่านปุกกุสาติแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปสู่โรงช่างหม้อแล้ว ประทับนั่งคูบัลลังก์ตั้งพระกายตรงดำรงพระสติมั่นเฉพาะหน้าพระองค์ประทับนั่งล่วงเลยราตรีไปเป็นอันมาก ในขณะที่ท่านปุกกุสาติก็นั่งล่วงเลยราตรีไปเป็นอันมากเช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคทรงพระดำริดังนี้ว่ากุลบุตรนี้ประพฤติน่าเลื่อมใสหนอจึงตรัสถามท่านปุกกุสาติดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุท่านบวชอุทิศใครเล่าหรือว่าใครเป็นศาสดาของท่านหรือท่านชอบใจธรรมของใคร ท่านปุกกุสาติตอบว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุมีพระสมณโคดมผู้สักยบุตรเสด็จออกจากสักยราชสกุลทรงผนวดแล้วก็พระโคดมผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแลมีกิตติศัพท์ฟุ้งไปงามอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะดำเนินไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกอย่างหาคนอื่นยิ่งกว่ามิได้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้แจกธรรมดังนี้ข้าพเจ้าบวชอุทิศพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพระองค์เป็นศาสดาของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็ชอบใจธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ดูก่อนภิกษุก็เดี๋ยวนี้พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นประทับอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านปุกกุสาติก็ตอบว่าอยู่ที่พระนครสาวัตถีอยู่ในชนบททางทิศเหนือ พระผู้มีพระภาคก็เลยตรัสถามต่อไปว่าดูก่อนภิกษุก็ท่านเคยเห็นพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นหรือและท่านเห็นแล้วจะรู้จักไหม ท่านปุกกุสาติก็ตอบไปว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุข้าพเจ้าไม่เคยเห็นพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเลยถึงเห็นแล้วก็ไม่รู้จัก ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้มีพระดำริดังนี้ว่ากุลบุตรนี้บวชอุทิศเรา เราควรจะแสดงธรรมแก่เขาต่อนนั้นพระองค์จึงตรัสเรียกท่านปุกกุสาติว่าดูก่อนภิกษุเราจะแสดงธรรมแก่ท่านท่านจงฟังธรรมนั้นจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวต่อไปท่านปุกกุสาติทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วท่านผู้มีอายุ เราจะเห็นได้ว่าท่านปุกกุสาตินั้นเรียกพระผู้มีพระภาคว่าท่านผู้มีอายุทุกคำ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุคนเรานี้มีธาตุหกมีแดนสัมผัสหกมีความหน่วงนึกของใจ18มีธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจสี่อันเป็นธรรมที่ผู้ตั้งอยู่แล้วไม่มีกิเลสเครื่องสำคัญตนและกิเลสเครื่องหมักหมม เป็นไปก็เมื่อกิเลสเครื่องสำคัญตนและกิเลสเครื่องหมักหมมไม่เป็นไปอยู่บัณฑิตจะเรียกเขาว่ามุนีผู้สงบแล้วไม่พึงประมาทปัญญาพึงตามรักษาสัจจะพึงเพิ่มพูนจาคะพึงศึกษาสันติเท่านั้นนี่คืออุเทศแห่งธาตุพิวังหก ก็ข้อที่เรากล่าวดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุคนเรานี้มีธาตุหกนั้นเราอาศัยอะไรกล่าวแล้วดูก่อนภิกษุธาตุนี้มีหกอย่างคือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแสดงธาตุพิวังหกโดยย่อจนจบสิ้นลำดับนั้นท่านปุกกุสาติทราบแน่ชัดแล้วว่า พระศาสดาพระสุคตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาถึงแล้ว จึงลุกจากอาสนะทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่งศพเสียลงแทบพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคแล้วทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโทษล่วงเกินได้ต้องข้าพระองค์เข้าแล้วผู้มีอาการโง่เขลาไม่ฉลาดซึ่งข้าพระองค์ได้สำคัญถ้อยคำที่เรียกพระผู้มีพระภาคด้วยวาทะว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุขอพระผู้มีพระภาคจงรับอดโทษล่วงเกินแก่ข้าพระองค์เพื่อจะสำรวมต่อไปเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุเอาเถอะโทษล่วงเกินได้ต้องเธอผู้มีอาการโง่เขลาไม่ฉลาดซึ่งเธอได้สำคัญถ้อยคำที่เรียกเราด้วยวาทะว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ แต่เพราะเธอเห็นโทษล่วงเกินโดยความเป็นโทษแล้วกระทำคืนตามธรรม เราขอรับอดโทษนั้นแก่เธอดูก่อนภิกษุก็ข้อที่บุคคลเห็นโทษล่วงเกินโดยความเป็นโทษแล้วก็ทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมต่อไปได้นั่นเป็นความเจริญในอริยวินัย เรื่องของการปรามาสต่อพระรัตนตรัยนี้ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาตั้งแต่โบราณกาลว่าต้องขอรับการอดโทษนั้นต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงเท่านั้น ท่านปุกกุสาตินั้นเมื่อได้รับคำอดโทษจากพระผู้มีพระภาคแล้วจึงได้ทูลต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอข้าพระองค์พึงได้อุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเถิด เมื่อท่านปุกกุสาติทูลขออุปสมบทต่อพระผู้มีพระภาค ถ้าหากพระผู้มีพระภาคมีพระดำรัสเพียงตรัสอย่างนี้ว่าเอหิภิกขุ ซึ่งนั่นก็จะมีความหมายอยู่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ทูลขอพระผู้มีพระภาคก็ทรงประทานอนุญาตให้ทั้งสิ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่นักรู้ทั้งหลายเข้าใจ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านปุกกุสาติว่า ดูก่อนภิกษุก็บาตรจีวรของเธอนั้นครบแล้วหรือ ท่านปุกกุสาติตอบว่ายังไม่ครบพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุตถาคตทั้งหลายจะให้กุลบุตรผู้มีบาตรและจีวรยังไม่ครบอุปสมบทไม่ได้เลย เราจะเห็นได้เลยว่าคำว่าอิทธิมยปัตตะจีวระทโล อันแปลได้ว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบาตรจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ด้วยบุญญฤทธิ์หนหลังอันได้สร้างกระทำไว้ในกาลก่อน คุณสมบัติข้อนี้ถือเป็นข้อที่สำคัญของภิกขุผู้ถือความเป็นเอหิภิกขุ เมื่อท่านปุกกุสาติขาดคุณสมบัติในข้อนี้พระพุทธองค์จึงทรงปฏิเสธ ลำดับนั้นท่านปุกกุสาติยินดีอนุโมทนาพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วลุกจากอาสนะถวายอภิวาทแล้วหลีกไปหาบาตรจีวรทันใดนั้นแลแม่โคได้ปลิดชีพท่าน ในขณะที่กำลังเที่ยวหาบาตรและจีวรอยู่นั่นเอง เมื่อภิกษุทั้งหลายทราบข่าวจึงได้พากันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ จึงได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกุลบุตรที่ชื่อปุกกุสาติ บัดนี้ได้ทำกาละเสียแล้วเขาจะมีคติอย่างไรมีสัมปรายภพอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุกกุสาติกุลบุตรเป็นบัณฑิตได้บรรลุธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วทั้งไม่ให้เราลำบากเพราะเหตุแห่งธรรมดูก่อนภิกษุทั้งหลายปุกกุสาติกุลบุตรเป็นผู้เข้าถึงอุปาติกะเทพ เพราะสิ้นสัญโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องต่ำห้าเป็นอันปรินิพพานในโลกนั้นมีความไม่กลับมาจากโลกนั้นอีกเป็นธรรมดา เรื่องของเอหิภิกขุยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีในส่วนที่จารึกไว้ในกระเบื้องจานซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่หลวงปู่ได้กล่าวไว้ยากที่จะหาฟังได้จากที่ใดก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดว่าการทำบุญด้วยผ้าไตรจีวรและบาตรพระนั้น มีอานิสงส์ใหญ่ที่ไม่ควรมองข้าม ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการผลิตคลิปวิดีโอเหล่านี้ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้และขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ